เจ้าหนองทุ่มครับพี่น้องกับบิ๊กซี่ครับบิ๊กซี่มันต้องลงจากต้นไม้บ่หันครับไปใส่ข้อนอนบ่เข้า ครับนี่ครับ
มันชักเรียนนี่
อันนี้บักเลี้ยว พอดีพี่ครับอาจารย์ใหญ่มาหาครับอาจารย์ใหญ่มาหา ครับผู้สอนเลี้ยงนกอีกท่านหนึ่งครับเอาหน่อยนะครับ คนมาเบิ่งนกต่อนะ ผมกับเปียวนกลงมาจากต้นไม้มาแล้วครับใส่ค้อนนอนครับบ่เข้าพี่น้องเอ้ย
นี่ ตอดเข้าไป
ครับผมประมาณนี้แหละครับผมพี่น้องครับ มีนี่แหละครับพี่น้อง3ตัวนี่แหละบิ๊กซี่ตัวอยู่ในพะเนียด
ตัวนี้ครับตัวนี้
แม่นมี3ตัวนี่แหละเอานกตัว มันก็มีตัวนกฝึกมันตัวนึงก็ บ่ทันเป็นปานใดนะ
ฝึกยาก
ฝึกยากอยู่ครับพี่น้องเอ้ยต่อฝึกนกต่อฝึกบ่ธรรมดาครับแล้วผมไปซื้อนกต่อผมบ่ค่อยต่อเขาเจ้าดอกราคาเพราะว่ามันเข้าใจครับว่ามันฝึกยากครับ มันขันอยู่แล้วแต่มันบ่เป็นร่างตัว ครับผมครับพี่น้องครับสรุปคลิปประมาณนี้แหละครับผมสั้นๆนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ตัวนั้นเก่งนี่